โครงการยิ้มใสไหว้สวย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนางสาวฉันทิกาพรหมเสนา ครูแจน โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ผู้ดำเนินรายการค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย สอง เพื่อให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนมีมารยาทในการไหว้ให้ถูกต้อง สาม เพื่อส่งเสริมการไหว้งามตามวัฒนธรรม สี่ เพื่อให้นักเรียนมีมารยาทงามยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เข้าสู่โครงการกันเลยค่ะ ไปลา มาไหว้ มารยาทไทยที่เป็นวัฒนธรรมการทักทาย เวลาพบปะกัน หรือลาจากกัน การไหว้ เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากการกล่าวคำว่า สวัสดี แล้วยังแสดงออกถึงความหมาย การขอบคุณ และการขอโทษ การไหว้เป็นการแสดงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามค่ะ วันนี้ครูแจนมีคลิปวิดีโอ การยิ้มใส ไหว้สวย มาฝากเด็กๆ เราไปฝึกปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้หญิง สวัสดีครับ สำหรับผู้ชาย เมื่อเราเจอหน้ากันยิ้มทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ และยิ้มให้กัน และก่อนจากกัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้าส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
สุดท้ายนี้ครูแจงขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจากหยิบจับสิ่งของ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ครูแจงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ